ไปหายายไปหาคุณยายเลย
ไปไปหอมป้าป่าหอมพ่อก่อนหอมพ่อจ๋าก่อนไหนไหนไหนพ่อจ๋าคนไหน
ใส่ พ่อจ๋าอยู่ไหน
โอ้ยบนอีกเลยนู่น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 ตัวจริง
นี่มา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 
นี่พ่อจ๋า
ไหนล่ะไปฟัง
พ่อจ๋าอยู่นี่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
พ่อจ๋าอยู่นี่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก่อน อืมอืมอืม เอาเอาของจริงของจริงของจริงเลยไปของจริงไป
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
หาพ่อจ๋าฮึบเอ้ย
จุ๊บ
อันหนึ่งสองฮึบเอ้ยไปไปหอมกันหอมหอมพ่อจ๋าก่อนหอมพ่อจ๋าก่อน
ว่า
รักกัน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 
เอ้ ย
โอ้ยปากจู
อื
เออเหม็นปลาทู
ม อืม
ว่าเสร็จแล้ว สามสิบสองลบแล้วแล้วมาหอมมามาเหม็นเนาะละ
อื ม
จ้ะโอ้ยอยาก
อย่าอย่าอย่า
บ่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 
ย่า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 ไหนไหนชี้ก่อนย่าไหนย่าย่าจ๋าชี้ก่อนชี้ย่าจ๋าก่อนย่าจ๋า ย่าจ๋า
อ่า
น้องเพชรน้องเพชรรักกันหน่อยรักกันหน่อย
อุ้ยเป็ดน้อยกะกะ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 
รักกันรักกัน
เป็ดน้อยกะกะน้อยกะกะวายวายมีเป็ดตัวเดียว เป็ดก็เป็ดตัวเดียว เอาใส่เออเอาใส่เอาใส่หนูต้องใส่ให้ได้อ่ะตบมือ หนูใส่ได้ละ เอาใส่อีกใส่อีกอ่ะตบมือ เอา
แน่แน่
ศิลาเป็ด
อยู่ศาลากลางเขาก็เบิ่งคลิป
นี่ อืม เอ้ยน้ำหลัง
อย่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเล่นด้วยกัน
ดูยายทำให้บึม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 ไปซื้อวิกกับซื้อหม้อ
พ่อไปใส่แล้วเนี่ย
บึมบึมบึมเอ้า
อืม
สิมา
ยายทำให้ดูดึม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 
สิมา
ดิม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 เบิ่งยายเห็นน่ะ
สิมา สิมาก่อนมา
นี่อุ้ม มามามาเอ๊ เห็นปะ
สิบ่ให้ติดยายได้จั่งใดเนาะ เบิ่งยายเลาเล่นนำหลาน
อืมเออ นี่
เนี่ยนี่มันขาดกับว่าเขียนมันก็สิหนีบกับทั้งคนมันมันจอกินบ่ว่านน่ะ
ได้ไหม
นะ
ว้าย
มันจอบ่ว่านมัน
เดี๋ยว
ขาดอืมได้หัก
เอ๊ะคือกินฮอตตุ๊กตาบา
หาเขียนบ่มี
มึงจิ้มปุ๊จิ้มมึงจิ้ม มึงจะไปยังมึง
มัน
ใครผู้ใดแคมแมมยกมือขึ้นผู้ใดแคมแมม
ขาด
หืม
ใครสวยยกมือขึ้นดิใครสวยยกมือขึ้นนอน
โอ้
ไวขนาด
โอ้ยขนาด
แจ็คว่าเจ้าของสวยเนาะ
ใครสวยยกมือขึ้นจ๋า
เอ้
น่ะเออเออ
ยอย่าสองมือเลย เอาชนะไปเนาะ เอา เออ
อืม
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวยายโยนให้ดูอึ๊บตรงนี้นะหนึ่งสอง
โอ้คือแม่นแท้
อัน เฮ้ยเอาตบตบมือก่อนหนึ่งสอง ตบมือ
ตอบทับฟอน
ลูกหมอลำ
หมอลำเนาะ
เอาเอาโยนไหมโยนไหมลูก
เอาโยนใหม่โยนใหม่เอาย่าย่าโยนใหม่ย่ามามามาเอาโยน
โยนโยน
เอามาโยนมาโยน
โยนเอาดูนะดูนะหนึ
โยน่โยนอันใหญ่ๆ
งสอง
จึ๊บ
เอ้ยปรบมือ
ตบมือ
เอาเอาอันที่สอง น้องน้องเพชรดูน้องเพชรดูหนึ่งสอง เอาปรบมือ โอ้ยแนวเด่นหลายค่ะ เอาอันที่สามหนึ่งสอง เอาปรบมือ
เอาเอา